พัดลมมาให้ดูว่ามันไม่ติดเนาะมันไม่ติดเลย ยังไงก็ไม่ติดเดี๋ยวจะมาดูว่ามันเป็นยังไงต้องดูจากสายไฟก่อนเลยฮะสายขาดไหมเรามาเสียบดูก่อน เสียบปลั๊ก เออ แล้วก็มาดูจอนี่เงียบเลย ไม่มีอะไรติดเลยเนาะไม่ติดเลย ไม่ติดอะไรเลย โอเค เดี๋ยวมาลื้อดูว่ามันเป็นอะไร ลื้อนะครับ ไม่รู้จะประกอบถูกไหมเนี่ย
กินน่องไก่ขาหมูอะไร
มันคือพัดลมที่เติมน้ำ นะหน้าร้อนก็จะมีไอลมพัดลมไอเย็นออกมา ถ้าเกิด เป็นพัดลมธรรมดาเนาะก็จะมีลมร้อนมันก็จะร้อนตาม อันนี้ก็เกิด หน้าร้อน ลมมันก็จะเป็นลมเย็นออกมาเนาะเราเติมน้ำได้เยอะเลยเนี่ยมี cooling pad หนึ่งด้านสองด้านสามด้านเลย นะมี cooling pad ตั้งสามด้านนะมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พัดลมก็ยังดีอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวมารอดู เดี๋ยวค่อยๆไล่กันโหแผงวงจรมืด มึนตึบเลย แผงวงจรมึนตึบ อ่ะโอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวคลำทางก่อน เกิดเป็นช่างต้องซ่อมได้ทุกอย่างจริงๆไหมเนี่ย